ตอนที่ สองพันเจ็ดสิบเก้า กริ๊งอาวุธที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดตกลงสู่พื้น มีเสียงที่คมชัดใบหน้าของ Jiang Feng ซีดเล็กน้อยและเม็ดเหงื่อก็ไหลลงมาจากศีรษะของเขา แค่แววตาของเขาก็ตื่นเต้นมากแล้ว ในตอนนี้เขาใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีเพื่อแสดงศิลปะศักดิ์สิทธิ์เป่ยหมิง และในช่วงเวลาสั้นๆพลังงานที่ทรงพลังถูกปล่อยออกมาจากร่างกายของเขา ปิดกั้นอาวุธที่ซ่อนอยู่เหล่านี้ แม้ว่าจะใช้พลังงานภายในไปมาก แต่ภายใต้ความสามารถในการฟื้นตัวอันทรงพลังของ Beaming Divine Art เขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็วในเวลานี้กองฮวยไม่ตกใจเล็กน้อยอีกต่อไปโดนโจมตีอีกแล้ว เมื่อเห็นเขาปรากฏตัวต่อหน้าเขา Jiang Feng ก็หัวเราะเยาะและตบกองจูเว่ยต่อหน้าเขาฝ่ามือนี้ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย มันตรงมากครอบงำผู้คนด้วยพลัง แต่ในสายตาของกองจูเว่ยฝ่ามือนี้ดูเหมือนจะขยายใหญ่ขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน ครอบคลุมเขาโดยตรงและไม่มีที่ให้หลบหนีลือลั่น กองจูเว่ยก็เอื้อมมือไปจับฝ่ามืออย่างแรง มีเสียงดังขึ้น ฝุ่นบนพื้นฟุ้งกระจายในพริบตาและเสียงของกองจูเว่ยก็มาจากฝุ่นเช่นกันบินออกไปเขาแทบจะทรงตัวไม่อยู่จากนั้นมองไปที่ Jiang Feng ที่อยู่ข้างหน้าเขาด้วยความสยดสยอง โดยไม่คาดคิด Jiang Feng ก็ซ่อนความแข็งแกร่งของเขาเช่นกันและแข็งแกร่งกว่าเขา หลังจากนั้น Jiang Feng ก็บินขึ้นทันทีเพื่อเตรียมรับมือกับกงจูเว่ยแต่ในขณะนี้มีลมแรงปรากฏขึ้นข้างๆเขา ตัดตรงไปที่คอของเขา Jiang Feng ขมวดคิ้วเล็กน้อยและหลบอย่างรวดเร็วลมแรงพัดผ่านด้านข้างของเขาตัดรอยตื้นๆบนพื้นร่างหนึ่งปรากฏขึ้นข้างหลัง Jiang Feng และเริ่มโจมตี Jiang Feng อย่างลับๆพวกคุณหลุนนี่น่ารังเกียจและไร้ยางอายขนาดนั้นเลยเหรอ Jiang Feng เย้ยหยันและเริ่มต่อสู้กับคนที่อยู่ข้างหลังเขาทันทีเห็นได้ชัดว่าคนคนนี้คือหยางหวู่ ปรากฏว่าเขาเห็นว่ากองจูเว่ยกำลังจะถูก Jiang Feng ตัดหัวดังนั้นเขาจึงยิงทันทีโดยพยายามแอบโจมตี Jiang Feng ฉันไม่ได้คาดหวังว่าปฏิกิริยาของ Jiang Feng จะเร็วขนาดนี้หนีจริง แต่เขาไม่สนใจและร่วมมือกับกองจูเว่ยเพื่อจัดการกับ Jiang Feng สองต่อหนึ่งรังแกคนไม่กี่คนด้วยจำนวนที่มากขึ้น เมื่อหวังเชาจุนเห็นทั้งสองคนร่วมมือกันเพื่อจัดการกับ Jiang Feng เขาก็ว่าทันทีว่าไอ้สารเลวแห่งคุณหลุนเจ้าไร้ยางอายจริงๆขณะที่เขาพูดเขารีบขอให้ชิงหลงและคนอื่นๆขึ้นไปช่วยแต่ในขณะนี้ สถานการณ์ในที่เกิดเหตุเปลี่ยนไปอีกครั้งแม้ว่ากงจู่จะไม่ได้จับมือกับหยางหวู่ก็ตามเขายังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของ Jiang Feng Jiang Feng ปลดปล่อยพลังของเขาอย่างเต็มที่ Beaming Divine Art กำลังทำงานอย่างบ้าคลั่งแม้ว่าจะเป็นหนึ่งต่อสองแต่ก็จะไม่เสียเปรียบแม้แต่น้อยเป็นเพราะกองจูเว่ยได้รับบาดเจ็บความร่วมมือระหว่างทั้งสองไม่ค่อยดีนัก ในไม่ช้าเจียงเฟิงก็พบข้อบกพร่องของสองคนนั้นจากนั้นเขาก็ยิงอย่างเด็ดขาดทำให้กงตู่ลอยขึ้นไปในอากาศและต่อยอีกคนทั้งสองถูกกระแทกขึ้นไปในอากาศพร้อมกันดูเขินอายเล็กน้อย เจียงเฟิงไม่พลาดโอกาสนี้และบินไปข้างหน้าพร้อมที่จะจัดการกับสองคนนี้ในเวลาเดียวกันใครสนใจคุณลุนกองจูเว่ยเนื่องจากคุณกล้าที่จะโจมตีตัวเองจากนั้นคุณควรพร้อมที่จะตาย ไม่ว่าจะเป็นกองจูเว่ยหรือหยาง ดับเบิลยู ร่างของพวกเขาอยู่กลางอากาศไม่มีทางตอบโต้ได้เลยพวกเขาสามารถเฝ้าดูเจียงเฟิงที่วิ่งไปหาพวกเขาเท่านั้นแล้วฆ่าตัวตาย ในช่วงเวลาวิกฤตนี้จู่ๆก็มีเงาดำปรากฏขึ้นในสนาม บทที่ สองพันแปดสิบ เจียงเฟิงกำลังจะฆ่าสองคนนี้โดยตรงแต่ในขณะนี้เขาตกใจรู้สึกถึงวิกฤตที่แข็งแกร่ง เขาไม่ใส่ใจกับการเคลื่อนไหวเขาใช้กำลังทั้งหมดที่มีและรวมสมาธิไว้ที่หลังพยายามสกัดกั้นการเคลื่อนไหวนี้ในการรับรู้ของเขาคนที่อยู่เบื้องหลังเขายิงมาที่เขาโดยที่เขาไม่สามารถต้านทานได้เลย และพลังของการเคลื่อนไหวนั้นแข็งแกร่งกว่าที่เขาจินตนาการไว้มันสายเกินไปที่จะหลีกทางเลยได้แต่แบกหนักๆแต่แม้ว่าเขาจะแบกมันไว้อย่างหนักเขาก็ยังพ่ายแพ้ในกระบวนท่าเดียว ร่างสีดำที่ปรากฏข้างหลังเขาเป็นเพียงนิ้วธรรมดามันทำให้คนรอบข้างรีบร้อนใจไปตามๆกันนิ้วนั้นไม่มีใครสามารถอธิบายได้เหมือนเพิ่งโผล่มาจากอากาศมันปรากฏขึ้นข้างหลังเจียงเฟิงโดยตรง เจียงเฟิงรวบรวมทักษะเวทมนต์ของบีมมิ่งทั้งหมดไว้ที่จุดด้านหลังเขาเหมือนกับกระดองเต่าที่แข็งมากปกป้องจุดตายของเขา อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของบุคคลนั้นเกินความคาดหมายของเขามาก ด้วยนิ้วเดียวพลังงานที่รุนแรงปะทุออกมาจากจุดนั้นมันทำลายทักษะเวทมนต์บีมมิ่งของเจียงเฟิงโดยตรงหากไม่ใช่ในนาทีสุดท้ายเจียงเฟิงก็หันไปด้านข้าง เขาอาจจะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วในตอนนี้แต่ถึงกระนั้นก็มีรูเลือดปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขาเลือดยังคงไหลออกมาจากข้างใน เจียงเฟิงล้มลงกับพื้นเดินโซเซและคุกเข่าข้างหนึ่งแทบจะยกตัวเองขึ้นไม่ได้เขาไอสองครั้งด้วยความยากลำบากและเลือดไหลออกจากมุมปากของเขา เจียงเฟิงเข้าใจอย่างชัดเจนว่าเขาได้รับบาดเจ็บภายในมากแค่ไหนพลังบ้าดีเดือดนั้นไม่ได้หายไปแต่พวกเขายังคงชนเข้ากับร่างกายของพวกเขาเอง ด้วยพลังที่ทรงพลังเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องปกติที่เขาสามารถทำได้ในระดับนี้นี่คือคนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง เจียงเฟิงเงยหน้าขึ้นมองชายคนนี้ซึ่งมีไฝบนใบหน้าชัดเจนมาก และผู้คนรอบข้างก็จำนักศิลปะการต่อสู้ที่ยิงได้พระสังฆราชคุนหลุนลี่ชานมีเส้นเลือดจำนวนมากในคุนหลุนและนี่คือบรรพบุรุษของเส้นเลือดหลี่ซานความแข็งแกร่งนั้นแข็งแกร่งมาก เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งจริงๆเป็นเพียงว่าไม่มีใครคิดถึงมันปรมาจารย์ลี่ซานผู้นี้โจมตีอย่างลับๆโดยไม่คาดคิดถ้าไม่ใช่เพราะการหลบของเจียงเฟิงในวินาทีสุดท้ายแล้วการต่อสู้ก็จบลงทันที แต่เป็นไปได้ที่คนเหล่านั้นที่เจียงเฟิงนำมาจะไม่ปล่อยมันไป ในเวลานั้นฉันเกรงว่ามันจะเป็นสงครามจริงหลายคนมองไปที่ดวงตาของสังฆราชหลี่ซานทุกคนโกรธเล็กน้อย ในความคิดของพวกเขาชายชราคนนี้เป็นคนที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะพูดอย่างไรก็ควรแสดงสีหน้าเดิมทีผู้คนที่คุนหลุนตกลงที่จะต่อสู้แบบตัวต่อตัวแต่กงจูไม่สามารถเอาชนะเจียงเฟิงได้อย่างหวู่เคลื่อนไหว เมื่อทั้งคู่รวมพลังกันพวกเขาไม่สามารถเอาชนะเจียงเฟิงได้ไอ้แก่โดนอีกแล้ว อย่างไรก็ตามหลายคนรู้ว่าทำไมเขาถึงเคลื่อนไหวไม่ใช่เพราะเขาชอบสองคนนี้แต่เพราะเขาต่อต้านเจียงเฟิง สำหรับปรมาจารย์ลี่ซานนี่เป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมน่าเสียดายที่ในที่สุดเจียงเฟิงก็หนีไปได้แต่ต่อไปเจียงเฟิงไม่โชคดีนัก การที่สามารถสกัดกั้นหนึ่งในกระบวนท่าของฉันได้ความแข็งแกร่งของคุณก็ดีมากแล้วแต่น่าเสียดายที่คุณไม่แข็งแกร่งหลังจากพูดจบปรมาจารย์หลี่ซานก็เคลื่อนไหวอีกครั้ง ลมหายใจที่รุนแรงทำให้คนรอบข้างไม่กล้าเข้าใกล้ไม่มีใครคิดว่าเจียงเฟิงจะสามารถหลุดพ้นจากเงื้อมมือของผู้เฒ่าลี่ซานได้หลบหนีเป็นครั้งที่สองแม้ว่าเขาจะมีกองทัพหนึ่งแสนนักรบ ความจริงก็เหมือนกันเพราะคนที่แข็งแกร่งมีความสามารถนี้และสามารถยืนอยู่ท่ามกลางกองกำลังนับพัน ตอนที่ สองพันแปดสิบเอ็ด จับศีรษะนายพลศัตรูนี่เป็นกรณีที่มีผู้มีอำนาจน่ากลัวมาก เมื่อเห็นว่าสังฆราชหลี่ซานเคลื่อนไหวอย่างกล้าหาญเจียงเฟิงเองก็รู้สึกหมดหวัง เขาวิ่งบีมมิ่งดีวายอาร์ตอย่างบ้าคลั่งแต่ก่อนหน้านี้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสมันทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้าไปทั้งตัวและพลังอันรุนแรงที่หลงเหลืออยู่ในร่างกาย มันยังทำลายภายในร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่องภายใต้ปัญหาทั้งภายในและภายนอกแม้ว่าเขาต้องการที่จะต่อสู้จนตัวตายเขาไม่มีโอกาสนี้ทุกคนคิดว่าเจียงเฟิงตายแบบนี้รวมถึงตัวเขาเองด้วย แต่ความเป็นจริงมักทำให้ผู้คนประหลาดใจเมื่อสังฆราชลี่ซานตบหัวของเจียงเฟิงด้วยฝ่ามือของเขาเงาสีแดงเมื่อถึงจุดหนึ่งเขายืนอยู่หน้าเจียงเฟิง เธอยื่นมือเล็กๆที่เหมือนหยกออกมาและจับฝ่ามือลี่ซานปาเทรียต หลังจากนั้นทันทีสีหน้าของปรมาจารย์ลี่ซานเปลี่ยนไปอย่างมากและเขาก็ถอยห่างออกไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่เขาหยุดเขามองไปที่ Jiang Feng ด้วยใบหน้าที่เศร้าหมองผู้หญิงคนนี้ที่ไม่รู้ว่าจะปรากฏตัวเมื่อใดทุกคนมองดูก็พบว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมากเธอมีเชื้อสายยุโรปกลางใส่สูทสีแดง มีนิสัยกวนๆของสาวๆอยู่พอสมควรผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อเซินลองเว่ยเห็นผู้หญิงคนนี้เขาก็ล้มลงกับพื้นทันทีนับถือมาก ตอนนั้นเองที่ทุกคนตระหนักว่าผู้หญิงคนนี้คือผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของลองเมนที่ไม่มีใครเทียบได้ สิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจก็คือผู้อาวุโสใหญ่แห่งแพเลสลองเมนยังเด็กมาก และเธอยังเป็นผู้หญิงลูกครึ่งที่สวยงามมากอีกด้วย มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่า Great Elder คนนี้ไม่ใช่เด็กอีกต่อไป แค่ว่าเธอแข็งแกร่งเกินไปหลายปีที่ผ่านมาไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้บนใบหน้าของเธอมากนักผู้อาวุโสเหตุใดท่านจึงมาที่นี่ Jiang Feng รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเช่นกัน ไม่ว่าในกรณีใดผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ก็มาทันเวลาพอดีเมื่อได้ยินคำถามของ Jiang Feng เธอยิ้มและพูดว่าถ้าฉันไม่มาเจ้าแห่งมังกรชราอาจจะกลืนฉันทั้งเป็นปรากฏว่าปู่ของ Jiang Feng คาดไว้แล้วว่าภูเขาคุนหลุนจะไม่ประพฤติเช่นนี้อย่างแน่นอนนั่นเป็นเหตุผลที่ Great Elder ได้รับอนุญาตให้ดำเนินการ แน่นอนว่าผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ได้เคลื่อนไหวและช่วยชีวิตของ Jiang Feng ในช่วงเวลาที่สำคัญผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่มองไปที่ปรมาจารย์หลี่ซานที่อยู่ตรงข้ามเขามีแต่ความหยอกล้อในแววตา เธอยิ้มและพูดว่าคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งและแข็งแกร่งคุณไม่อยากเผชิญหน้ากับผู้น้อยเมื่อได้ยินเช่นนี้ปรมาจารย์หลี่ซานก็ไม่ปฏิเสธให้บอกทุกคนโดยตรงด้วยการกระทำเขาแค่ต้องการฆ่า Jiang Feng และต่อหน้าทุกคนไม่มีใครหยุดเขาได้เมื่อเห็นปรมาจารย์ลี่ซานรีบเข้ามาหาเขาผู้อาวุโสคนแรกก็เย้ยหยันและดึงดาบออกมาข้างๆเขา จากจุดเริ่มต้นทุกคนต่างสงสัยเล็กน้อยเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในกล่องถัดจาก Great Elder ในที่สุดพวกเขาก็รู้ว่ามันคือมีดขนาดใหญ่การจัดแต่งทรงผมนั้นง่ายมากมันคือมีดเมเชเทในทีวี ขนาดของมีดเมเชเทนี้ค่อนข้างเกินจริงไปเล็กน้อยมันสูงเท่าคนผู้อาวุโสคนแรกซึ่งเป็นสตรีลูกครึ่งใช้มีดขนาดใหญ่จริงๆมันดูเป็นภาพมาก แต่นี่ไม่ใช่แค่กลอุบายผู้อาวุโสใหญ่เหวี่ยงมีดพระ และด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเขาก็ส่งผู้เฒ่าหลี่ซานกลับไปโดยตรงและอาเจียนเป็นเลือดบนพื้นมีหลุมลึกแยกออกด้วยลึกครึ่งฟุตดูพลังของมีดเล่มนี้ ทุกคนกลืนน้ำลายอย่างเงียบๆนี่คือสิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้ทุกคนมีข้อสงสัยไม่ว่าจะอ่านผิดหรือไม่แต่ความจริงอยู่ตรงหน้าเขาผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ใช้มีดนี้เพื่อทำร้ายชายที่แข็งแกร่งคนดูช็อก